เดี๋ยววันนี้เรามาปลูกมะระกันนะคะ เป็นมะระขี้นกสายพันธุ์ยาวนะคะ เราจะใช้ขวด น้ำที่เหลือใช้นะคะ เป็นขวดวิตามินซี แล้วก็ตัดครึ่งเจาะรู3รูค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะทดลองประมาณ3ขวด เพราะว่า1ถุงก็มีประมาณ7เม็ดนะคะ เม็ดมะระขี้นก เราก็วางไว้ตรงนี้ค่ะ เนี่ยครึ่งต่อครึ่งเอาน้ำใส่เสร็จ1/3ไม่ต้องใส่เต็มนะคะ หรือใส่ประมาณครึ่งหนึ่งก็ได้ค่ะ นี่คือมะระขี้นกที่แช่ไว้1คืนนะคะ นี่ค่ะ รูปร่างหน้าตาของเขาเป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้จะกินอร่อยค่ะ ไม่ขมมาก เดี๋ยวเรามาเอาดินใส่กันเลยนะคะ นี่ค่ะ ดินก็มีความชื้นอยู่แล้ว เราก็วาง ไปใน ขวด ที่เติมน้ำเสร็จ1/3นะคะ อันนี้เสร็จ1/3อย่าเติมเต็มนะคะ เต็มไม่ได้ต้องมันครึ่งหนึ่งหรือเศษ1/3ให้ ฝาขวดพอดีกับน้ำหรือเลยขึ้นมานิดหน่อยค่ะ ไม่งั้นอาจจะเน่าได้เม็ดมัน เสร็จแล้วเราใช้ ไม้เสียบลูกชิ้นนำนะคะ แล้วก็กดลงไปเลยค่ะ เอาเม็ดมะระกดลงไปเลยค่ะ แล้วก็ ปิดเบาๆ เท่านี้ค่ะ ใส่ อย่างละ2เม็ด ขวดละ2เม็ดก็พอ รู้สึกบางเม็ดเขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ เขาจะคละๆกันมา เราก็ใช้วิธีแช่น้ำ1คืน เขาก็จะงอกดีทุกเมล็ดนะคะ เดี๋ยวอันนี้ใส่เม็ดเดียวดีกว่า เดี๋ยวไปใส่ในกระถางธรรมดา กระถางพลาสติกธรรมดา ดูซิเปอร์เซ็นต์งอกเขาจะเป็นยังไงบ้าง เอาฟอกกี้ฉีดนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก เพราะดินมีความชื้น มีน้ำอยู่ข้างล่างแล้ว เมล็ดก็แช่แล้ว นี่ค่ะ งอกดีค่ะ 3 วัน มีรากขาวๆแล้ว อันนี้ต้นที่เพาะในกระถางนะคะ มีเม็ดเดียว งอกช้า อันนี้อีกอันหนึ่งก็งอกดีค่ะ สมบูรณ์ดี แต่กระถางอีกกระถางหนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ สงสัยจะตายในอนาคต ไม่เป็นไรค่ะ ทดลองกันไป ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ การทำเกษตร เนี่ยค่ะ ก็งอก นี่ต้องเอา โฟมที่ห่อผลไม้กันกระแทกนะคะ มาปิดไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะมี พวกแมลง พวกหอย พวกลูกหนูตัวเล็กๆค่ะมากิน ตอนกลางคืนต้องห่อไว้อย่างเงี้ยจะปลอดภัยที่สุดค่ะ ใบเริ่มแตกแล้ว นี่ค่ะ อันนี้มีใบละ อันนี้ ประมาณ 5-6 วันได้ค่ะ เนี่ยจะแตกใบละ ประมาณ 5-7 วันเนี่ยค่ะ ประมาณเนี้ย ไม่เกิน 7 วัน เนี่ยค่ะ ไวมาก แต่ต้นนี้เหมือนเดิมค่ะ ไม่ไปไหนเลย เดี๋ยวมาดูต้นที่อายุ 13 วันนะคะ ก็ต้องใช้โฟมกันกระแทก เพื่อจะไม่ให้หนอนปีนขึ้นมา กินใบเขานะคะ ดูค่ะ รากเขาจะเต็มเลยนะคะ พร้อมปลูกแล้วค่ะ อีกต้นหนึ่งนี่รากเลื้อยลงพื้นลง น้ำแล้วก็ต้องไปปลูกก่อนนะคะ นี่อีกต้นหนึ่งค่ะ นี่ก็คือ รากสมบูรณ์มาก รากขาวๆจะเต็มเลยนะคะ นี่ก็พร้อมปลูกค่ะ มีหนวดแล้วด้วย เนี่ยรากเขาแทงขึ้นมา เดี๋ยวพาไปดูต้นที่ลงปลูกแล้วค่ะ ต้นนี้เดี๋ยวค่อยหาที่ปลูกใหม่ ถ้าไม่ปลูกเดี๋ยวรากก็ไปไกลค่ะ วันนี้เอาต้นมะระ ลงดินแล้วนะคะ ต้นที่รากยาวมากๆค่ะ เพราะว่าเขาออกยอดแล้ว แล้วก็มีหนวดแล้ว พร้อมที่จะพันต้น พันใบ พันไม้ค่ะ พันกิ่งไม้แล้ว แล้วก็ยอดเขาก็เยอะด้วย ต้องเด็ดยอดออกแล้วล่ะค่ะ พอเด็ดยอดออก มันจะได้แตกข้าง เป็นหลายๆยอด ความจริงอีกคืบหนึ่งก็ได้นะคะ แต่นี่ก็เด็ดเลยก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเด็ดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาจะแตก ยอดอีก 60-70 เซนนี่ก็ เด็ดได้แล้วค่ะ ใบก็งามโอเคเลยนะคะ อันนี้เริ่มติดดอกติดผลแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีดอก ยาวเป็นสายเลย เนี่ยค่ะ อันนี้นี่ จะเป็นมะระขี้นกสายพันธุ์ที่มันยาวๆนะคะ เนี่ยค่ะ แต่รู้สึกว่าต้นตัวผู้ดอกตัวผู้จะเยอะมากนะคะ ดอกตัวเมียไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ เต็มเลย ยอดใหม่ก็ยังไม่มีต้น ลูกตัวผู้ตัวเมียนะคะ ตัวเมีย ต้นก็สมบูรณ์ดีมากนะคะเนี่ย นี่นะคะ ต้นเขา <laughs> อยู่ในขวดเหมือนเดิม ต้องเอารากลง นี่นะคะ อันนี้ก็สมบูรณ์ดีค่ะ ต้นสมบูรณ์ดี ต้นยาวมากด้วย เนี่ยค่ะ